สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมา พูด เล่าประสบการณ์นะครั้งแรกนะครับที่ ผมได้ไป ฉีด วัคซีนนะครับป้องกัน ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มานะครับ ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็เพิ่งตอนเช้าๆสายๆนี่เองนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้ไปฉีดจนได้นะครับก็ได้ คำแนะนำจาก คุณป้านะที่ หวังดีกับผมนะครับก็ผมก็เลยอ่ะ ไม่ให้เสียความรู้สึกผมก็ได้ไป ฉีดวัคซีนนะครับคุณป้าแล้วก็แนะนำ นะก็ไปก็ ยื่นบัตรประจำตัวเราแค่นั้นเองไม่ต้องได้ต่อคิวอะไรมากมายนะวันนี้นะครับ ผมก็เลยฉวยโอกาสอ่ะไปก็ไปดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมานะครับ ก็ เป็นเข็มแรกนะครับผมนะก็นัดครั้งต่อไปก็ต้นเดือนหน้านะครับ ก็หลังจากฉีดนะครับ วัคซีนเข็มแรกไปแล้วเนี่ย ก็ ไม่รู้สึก อะไรนะครับนะก็ ก็หลังจากนั้น ทาง ทีม หมอแพทย์เขาก็ ก็ให้เราไปนั่งพักอยู่ที่โซนหนึ่งหลังจากฉีดแล้วนะประมาณสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งก็คอยดูสังเกตอาการนะว่าเราจะมีอาการแสดงปฏิกิริยาต่อต้าน ไวรัสนี้ ยังไงนะครับก็ วัคซีนนี้ยังไงนะครับก็ก็ไม่ไม่ไม่มีอาการใดๆนะครับ แต่ก็ ผมก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับ คนที่ขับยวดยานพาหนะหรืออะไรเนี่ยประมาณนี้มันก็ผมก็รู้สึกว่าในความรู้สึกของผมนะครับก็รู้สึกว่า มันรู้สึกว่ามัน มันมึนๆตาเวียนๆเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ ถ้าคน ขับยวดยวดยานพาหนะไปเองเนี่ยก็ต้องควรระมัดระวังนะครับ อืมสำหรับผมก็โอเคไม่เดินทางจากที่บ้านไปที่โรงพยาบาลไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะครับก็ ปลอดภัยดีนะครับก็รู้สึกว่าอยากจะมีอาการ ง่วงๆอ่ะอยากจะนอนอยากจะพักผ่อนก็แค่นั้นเองนะครับ อาการไม่หนักอะไรมากมายนะครับ มีความรู้สึกแบบนั้นนะครับอ่าผมก็ได้ไป ฉีดมานะครับเนี่ย ก็ เข็มแรกนะครับที่ผมได้ไปนะครับ เนี่ย นะครับ ก็ ที่โรงพยาบาลคน ที่ไปฉีดก็ไม่ได้ต่อคิวอะไรมากมายนะครับเพราะวันนี้ คุณป้าท่านก็แนะนำ นะว่าเออมันไม่ได้ต่อคิวอะไรมากมายเมื่อ วันสองวันก่อนเนี่ยโอ้โหคนเต็มเลยนะครับต้องล้นทะลักทั้งเต็นท์ทั้งนอกเต็นท์นะครับแต่ ผมก็ไม่ไม่มีความรู้สึกผมนะครับส่วนตัวผมไม่มีความรู้สึกที่อยากจะไปฉีดนะครับ ไม่มีสักนิดเดียวเลยนะครับเพราะว่า นะพอมีคุณป้าท่าน คอยหวังดีกับเราเนาะก็ผมก็เลย ไปนะครับโดยไม่ขัดใจนะครับก็ อ่าคือว่ารักษาน้ำจิตน้ำใจกันก็แค่นั้นเองนะครับก็ไปก็ไปนะเขาท่านก็หวังดีต่อเราเนาะผมก็เลยไปฉีดก็ไม่เห็นอะไรก็ฉีดก็ฉีดก็แค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้รู้สึก อ่า อ่ากังวล ใดๆนะครับแต่ผมจะ มาพูดให้ฟังเฉยๆว่าหลังจาก ฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วเนี่ย สำหรับในตัวผมเนี่ยก็มีรู้สึกแบบว่า อ่า วินเวียนนะครับวินเวียนนิดๆหน่อยๆเองวินเวียน มึนๆวินเวียนนิดหน่อยนี่แหละก็อยากจะพักผ่อนเดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวผมก็อาจจะไปนอนพักผ่อนนะครับประมาณนั้น ก็รู้สึกง่วงง่วงซึมนิดนึงนะครับหลังจากฉีดไปนะครับ อ่าผมผมก็ไม่แนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆพี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับท่านขับรถไปเองแล้วไปฉีดเนี่ย ก็ขอแนะนำนะครับผมอย่าเพิ่งไปขับรถหรือให้ แนะนำให้คนอื่นที่ขับรถนะ เป็นไปด้วยดีกว่านะที่เขาไม่ได้ฉีดด้วยนะครับโอเคนะครับก็ผมก็แนะนำแค่นี้แนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับผมมีความรู้สึกขณะนี้ผมอายุ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะครับ ยังสาม สามสิบต้นๆเนี่ยนะครับก็ยังมีความรู้สึกว่าภูมิต้านทานเราก็ยังแข็งแรงอยู่นะแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับก็เราอย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งมันก็ขึ้นอยู่ภูมิต้านทาน ภูมิเซลล์ของเราอีกทีหนึ่งว่าจะ อย่างที่เป็นข่าวเป็นข่าวมากมายนะครับก็ บางบางท่านนะครับก็อาจจะนะหลังจากฉีดไปแล้วอาจเกิดอาการนั้นอาการนี้ก็ว่ากันไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ภูมิต้านทานของแต่ละบุคคลมากกว่านะครับ เราจะโทษ วัคซีน นั่นนี่ไม่ได้นะครับก็ เอามาเอาเอายังไงยังไงก็เราก็เข้ากับสังคมนะครับ เราก็ต้องบางบางท่านเนี่ยผมคิดว่า บางบางที่นะผมรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าเขาจะถามก่อนว่าคุณฉีดไหมถ้าฉีดหรือไม่ได้ฉีดเนี่ยเขาไม่ให้เข้าก็มีนะครับอืมมันเดี๋ยวนี้สังคมนี้มันมันเริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้แล้วนะครับผมมีความรู้สึกนั้นเช่นกันนะครับเพราะว่าผมก็ได้ยินจากเพื่อนๆหรือพี่ป้าน้าอาที่เขาฉีดหรือไม่ได้ฉีดเนี่ย เวลาเขาไปไหนมาไหนนะครับเขาก็รู้สึกว่าจะถามก่อนว่าคุณฉีดมาไหมมีใบมายืนยันรับรองอะไรไหมยังไงฉีดมาไม่ฉีดถ้าไม่ฉีดก็คือ เขาไม่ค่อยจะอันนี้นะครับอืมเดี๋ยวนี้มันก็อย่างว่ากันเนาะ ก็หลากหลายมุมมองนะครับนะผมก็ไม่ได้ไปพาดพิงไม่ได้ไปอะไรเนาะผมแค่พูดความรู้สึกอ่าของผมให้ฟังนะครับหลังจากที่ผม ได้ฉีดไปแล้วเนี่ยก็ปกตินะครับก็ลองดูสัก ผ่านพ้นวันนี้คืนนี้ไปก่อนนะว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับอืมแต่ มันก็มีช่วงระยะสั้นๆแค่นั้นเองนะหลังจากเราฉีดวัคซีนที่จุด ฉีดแล้วเนี่ยเขาก็ให้ นั่งนะรอพักอาการดูอาการของเราก่อนนะประมาณสักระยะหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะ ออกฤทธิ์ช้าหรืออะไรประมาณนั้นเนาะก็โอเคครับนะก็โอเคก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องนะครับที่ท่านใดที่จะฉีดนะหรือไม่ฉีดก็อยู่ที่การตัดสินใจของตัวเราเองนะครับนะว่าเราอยู่ในสถานการณ์ไหนมุม ต่างที่ต่างมุมมองไหนบ้างที่สุ่มเสี่ยงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราควรหรือไม่ควรนะก็ไม่มีใครที่จะบังคับเรานะครับนะว่าเราจะต้องฉีดเราไม่ฉีดอย่างเงี้ยเราไม่ฉีดเราไม่เข้าสังคม เราไม่ อ่าไม่ เขาอ่าเราจะไปนั่นไปนี่มา มันยากลำบากอะไรไงก็เออนะก็ว่ากันไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวเราโอเคครับผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอ ต่อไปนะครับผมจะนำเสนอคอนเทนต์ในเรื่องความรู้เกี่ยวกับโปรแกรมการสอนโปรแกรมเทคนิคการใช้โปรแกรมของโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เนี่ยประมาณนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราโปรดอย่าลืมติดตามชมในคลิปหน้าต่อไปได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอ จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ